คนที่อยู่ห่างไกลเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างคะ คิดถึงหน้าคนที่คุณอยากทราบคำตอบนะคะ ขอให้พี่ไพ่จงให้คำตอบด้วยค่ะ Wheel of Fortune The Hermit 9ถ้วย ตอนนี้นะคะ คนที่อยู่ห่างไกลจากคุณ เหมือนเขาอยากที่จะกลับมาพบเจอคุณอีกครั้งนะคะ เขาเฝ้าภาวนาว่าสักวันหนึ่งชะตาชีวิตของเขาจะต้องได้วนเวียนกลับมาเจอคุณอีกครั้งหนึ่งณตอนนี้นะคะ เขารู้สึกคิดถึงคุณ รู้สึกเศร้าใจกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ แล้วเขาก็แอบมองคุณอยู่เสมอนะ เขาแอบส่องแอบดูคุณตลอดนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็พลังงานเขาก็ค่อนข้างโอเคนะคะ เพราะว่าเขาถึงแม้ว่าเขาจะเศร้าเขาจะเสียใจเขาจะคิดถึงคุณนะคะ แต่เขาก็ยังพยายามที่จะแบบทำตัวเองให้เข้มแข็งทำตัวเองให้มีความสุขด้วยตัวของเขาเองให้ได้นะคะ King of Pentacles 10ถ้วย 5ถ้วย เหมือนกับตัวของเขาเองนะคะ รู้สึกเสียใจรู้สึกผิดหวังนะคะ ที่เขาไม่ได้พบเจอกับคุณนะคะ แต่อย่างที่บอกเนาะเขาพยายามที่จะแบบทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จให้ได้ค่ะณตอนนี้เขากำลังพยายามที่จะสร้างความมั่นคงในชีวิตของเขาให้สำเร็จนะคะ เพื่อที่เขามีความหวังความฝันในใจของเขาว่าในอนาคตนะคะ เขาจะได้มาพบเจอกับคุณนะคะ เขาจะทำให้ตัวของคุณและเขามีความสุขร่วมกันมากๆนะคะ Temperance ตอนนี้เขาพยายามที่จะปรับเปลี่ยนตัวของเขาเองนะคะ ให้เป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณนะคะ เหมือนกับเขามองว่าณตอนนี้คือเขาจะต้องเข้มแข็งให้ได้ เขาจะต้องทำให้ใจของเขาสมดุลมากๆ balance มากๆนะคะ เพราะว่าบางครั้งคือด้วยความห่างไกลกันนะคะ มันก็มีสถานการณ์แห่งความเศร้าความคิดถึงอยู่เสมอนะคะ แต่เขาบอกว่าเขาจะทำให้ตัวของเขาเองนะคะ มีความมั่นคง มีอารมณ์ที่มีความสุขให้ได้นะคะ แล้วเขาก็จะได้กลับมาพบเจอกับคุณในอนาคตนะคะ ขอให้คุณโชคดีมากๆนะคะ